ชาวกัมพูชายอมรับสนามบินเสียมเรียบอังกอร์ไม่ปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวเพราะปล่อยให้ประชาชนเดินเตร็ดเตร่เต็มไปหมดแถมยังให้นั่งกินไอติมหมูกระทะกันสบายใจเฉิบก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของเราในวันนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับครับโดยสื่อของกัมพูชาอย่าง KBN News Plus นะครับได้นำเสนอเรื่องราวนี้เอาไว้โดยบอกว่าการเปิดสนามบินแห่งใหม่ของกัมพูชาแล้วนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่ามีชาวกัมพูชาจำนวนมากไปนั่งกินไอติมหมูกระทะและยังมีบางคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกหวาดกลัวและไม่ปลอดภัยต่อพวกเขาโดยสนามบินเสียมเรียบอังกอร์นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดเสียมราชของกัมพูชาห่างจากปราสาทนครวัดประมาณ30กิโลเมตรซึ่งแอดเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วว่าการเดินทางจากสนามบินนี้ไปที่นครวัดนั้นต้องเสียค่าแท็กซี่ในหลักร้อยดอลลาร์เลยนะฮะกว่าจะได้ไปที่นั่นนะครับนักท่องเที่ยวเสียค่าเครื่องบินมาแล้วยังต้องเสียค่ารถแท็กซี่อีกในราคาร่วมๆเกือบ $1,000 นะครับแล้วในอนาคตก็จะมีการสร้างรถไฟจากสนามบินเนี่ยให้เข้าไปใกล้กับที่ปราสาทนครวัดและที่ตัวเมืองรวมไปถึงที่พนมเปญโดยจะมีการกู้เงินจากประเทศจีนนั่นเองนะครับก็เชื่อว่าคงจะผ่านที่ดินตรงจุดที่จีนได้มาเช่ากัมพูชาเอาไว้เป็นระยะเวลากว่า55ปีด้วยก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในภาพนะครับว่าชาวกัมพูชานั้นเดินเตร็ดเตร่กันเต็มพื้นที่ของสนามบินเดินไปเที่ยวจนบางจุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องปิดบันไดเลื่อนเนื่องจากว่าบันไดเลื่อนมีปัญหาแล้วชาวกัมพูชาก็แทนที่จะเดินขึ้นเดินลงให้เป็นระเบียบนะครับก็พากันเดินสวนกันจนทำให้ไม่สามารถจะสัญจรได้สะดวกเลยนะครับหลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปฮะชาวกัมพูชาก็รู้สึกแย่เพราะว่าทางสื่อของฝั่งไทยเราเองก็นำเอาภาพนี้ออกมาเผยแพร่แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นที่ประเทศไทยเราจะไม่ทำแบบนี้แน่ๆและหลังจากที่สื่อของกัมพูชาได้รายงานออกไปนะครับชาวกัมพูชาก็มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับโดยชาวกัมพูชาคนแรกเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนพวกนี้ก็คงปล่อยให้เพื่อนบ้านดูถูกพวกเราจนได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนต่อไปมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าก็ไม่แปลกหรอกเพราะประเทศเราน่ะมันเต็มไปด้วยเหล้าเกิดเหตุแบบนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดาความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าแย่จังเลยและฉันก็รู้สึกไม่มีความสุขกับเรื่องนี้เอาเสียเลยรัฐบาลต้องรีบแก้ไขโดยทันทีความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าทำไมฉันขำจนหยุดไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่ใช่ไหมที่บอกว่าทำให้มันเหมาะสมกับหน้าตาของเรา คอมเมนต์ต่อไปครับเขามาตัดพ้อประชาชนในประเทศของตัวเองนะครับโดยบอกว่าบางคนก็ไม่มีความละอายเลยพากันนั่งกินนั่งดื่มต่อหน้านักท่องเที่ยวต่างประเทศแบบนั้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เขายอมรับนะฮะแล้วก็บอกว่าเราควรยอมรับและเรียนรู้จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นไม่ใช่ทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่าคงจะมีแต่เขมรของเราเท่านั้นละมั้งที่ทำแบบนี้นะความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดรูปผิดรอยผิดทางไปหมดความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกคนไทยก็พูดถูกแล้วละที่เขาบอกว่าสนามบินของเราไม่ปลอดภัยความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเอาแต่หัวแข็งแล้วก็ดื้อรั้นไม่ยอมรับความเป็นจริงสร้างแต่เรื่องน่าอับอายความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าคนพวกนี้ถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนคนเขมรบางคนน่ะมีแต่อคติแล้วก็เสียงแข็งไม่ยอมฟังใครเลยสนามบินน่ะมันคือประตูของประเทศเป็นสถานที่ที่ควรจะเป็นที่ปลอดภัยไม่ใช่สถานที่สาธารณะที่จะออกมาเดินเล่นมานั่งปิกนิกหรือมาทำอาหารกินกันตรงนี้ภาพที่ฉันเห็นอยู่เนี่ยมันช่างอุจาดตามากมานั่งกินข้าวกันตรงนี้ทำไมไม่รู้จักเอาสมองมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์บ้างไม่มีความละอายเลยหรือไงชาวกัมพูชาคนต่อไปนะครับก็มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสิ่งนี้ต้องยอมรับแล้วละว่าพวกคนไทยนะพูดถูกความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่ารู้ไหมประเทศไทยน่ะไม่เคยมองเราดีเลยแต่กลับกลายเป็นพวกเราต่างหากที่ทำลายชื่อเสียงของประเทศตัวเองด้วยการชอบกินดื่มคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าพวกคนไทยก็พูดได้ตรงประเด็นแล้วละที่บอกว่าสนามบินของเราไม่ปลอดภัยความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนต่อไปเขาบอกว่าคนเขมรของเราควรเปลี่ยนอุปนิสัยเรื่องของการทำอะไรแบบนี้นอกบ้านมันสำคัญนะไม่ใช่ทำตัวกระจอกแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันน่ะพูดไม่ออกเลยเถียงคนไทยไม่ได้แล้วเพราะนี่มันเป็นเรื่องจริงและภาพมันก็เป็นเรื่องจริงไม่มีอะไรปิดบังได้แล้วชาวกัมพูชาคนต่อไปนะครับบอกว่าก็คงจะต้องยอมรับความจริงแล้วนะที่คนบ้านเราบางคนนิสัยไม่ค่อยดีความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าฉันละสงสัยจริงๆคนพวกนี้เนี่ยไม่มีที่จะนั่งกินเหล้ากันแล้วหรือไงคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเข้าใจนะครับว่าเพิ่งเคยมีสนามบินใกล้ๆบ้านก็เลยพากันเป็นซะแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนต่อไปนะก็บอกว่าตอนนี้เราก็คงจะต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นแล้วละและฉันก็พูดไม่ออกเลยได้แต่ก้มหน้ารับฟัง คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่หรือหน้าตาของประเทศของฉันหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าไม่อายเพื่อนบ้านเขาเลยเนาะทำไมพากันมาอยู่ในสนามบินอย่างกับบ้านของตัวเองแบบนี้ฉันเห็นแบบนี้แทบทุกสนามบินเลยนักท่องเที่ยวก็ต้องคอยระวังตัวมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยและก็ไม่ควรจะให้เกิดอีกต่อไปและสนามบินนี้นั่นน่ะมันมีไว้สำหรับให้ทหารจีนขนย้ายสรรพาวุธเท่านั้นมันไม่ถูกต้องเลยมันไม่เหมือนของของเราเลยหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนนึงมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าตอนที่ยังไม่เปิดใช้สนามบินอย่างเป็นทางการน่ะทำไมไม่เปิดให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชมแต่พอเปิดให้นักท่องเที่ยวมาแล้วกลับปล่อยให้ประชาชนมาทำแบบนี้ได้ยังไงคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาแซวชาวกัมพูชานะฮะโดยบอกว่าคณะเขมรเชิญยิ้ม คอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์โดยตัดพ้อประชาชนในประเทศของตัวเองนะครับโดยบอกว่าทำไมไม่ใช้สมองคิดกันบ้างคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้โดยบอกว่าค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆปรับปรุงกันไปเนาะประเทศเพิ่งเคยมีคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์โดยสอบถามเพื่อนร่วมชาตินะโดยบอกว่าฉันอยากถามว่าเขาเปิดให้มานั่งดูมานั่งกินมาทำอะไรแบบนี้กันได้ทุกวันทุกเดือนทุกปีหรือเขาเปิดให้เข้าไปได้เพียงแค่ไม่กี่วันแต่ก็ไม่มีชาวกัมพูชาคนไหนเข้ามาตอบนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเราต้องยอมรับความจริงแหละว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องน่าอายอยากกินอาหารทำไมไม่กินอยู่ที่บ้านออกมานั่งกินแบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนบ้านจิกหัวว่าเราหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าติดอันดับหนึ่งใน ASEAN เป็นสถิติแห่งความขายขี้หน้าคนกัมพูชาบางคนไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศนี้ดีขึ้นเลยชาวกัมพูชาอีกคนนะครับที่มาตอบกลับคอมเมนต์นี้โดยบอกว่าพวกเขามากินกันแบบนี้เลยเหรอบ้าไปแล้วชาวกัมพูชาอีกคนนึงที่มาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่าแล้วทำไมไม่กินกันที่บ้านและทำไมไม่มีใครมาแก้ไขเรื่องนี้คุณบอกแต่ว่านี่เป็นความสุขนี่เป็นความสุขแต่รู้ไหมมันทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ขายหน้าขายตาของประเทศเมื่อถูกนำเอาไปถ่ายทอดต่อไปและตอนนี้คุณก็ต้องยอมรับความจริงแล้วละว่าคนในประเทศของเราชอบทำอะไรแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับคอมเมนต์นี้โดยบอกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของพวกเจ้าหน้าที่ที่กินภาษีของประชาชนนั่นแหละที่ไม่ยอมจัดระเบียบนี่ไม่ใช่สวนสนุกนะมันเป็นหน้าตาของประเทศชาติแล้วยังเปิดให้คนในต่างประเทศได้เห็นอะไรที่ต่ำตมแบบนี้ทำเหมือนคนไม่มีการศึกษาหวังว่าจะมีการลงโทษพวกเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมรับความจริงและทำให้มันถูกต้องเพื่อชดเชยความรู้สึกของคนในประเทศชาติและทำให้ชาวต่างชาติกลัวการเกิดอาชญากรรมในสนามบินคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าไปบอกลูกชายวุ้นเส้นด้วยนะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชาครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเห็นว่าประเทศไทยถ่ายทอดเรื่องแย่ๆของประเทศอื่นแต่พอเห็นภาพนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่ามันคือความจริงและที่ฉันสงสัยก็คือทำไมคนพวกนี้ไม่นั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านตัวเองรู้ไหมว่ามาอยู่ตรงนี้นะมันผิดที่ผิดทางคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าหัดยอมรับความจริงบ้างเถอะว่าตัวเองสมควรถูกประเทศอื่นตำหนิคนในประเทศจะได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าไม่มีที่กินแล้วเรื่องไงคนพวกนี้หยาบคายจริงๆสนามบินก็คือสนามบินไม่ใช่ที่กินไม่ใช่สนามหน้าบ้านนี่มันเป็นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดูแล้วก็กลับบ้านไปสิคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเพราะกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสนามบินนั่นแหละถึงทำให้นักท่องเที่ยวกลัวครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากกันนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วมีคอมเมนต์เนี่ยเกือบพันคอมเมนต์นะครับและมีการแชร์จากชาวกัมพูชานี้ไปเป็นร้อยแชร์เลยนะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่าอยากจะให้ประชาชนได้เห็นสนามบินแห่งนี้จริงๆก็ควรเปิดให้ประชาชนได้เข้าเยี่ยมชมก่อนวันเปิดการทำการจริงหลังจากเปิดการทำการจริงก็จะได้ให้บริการนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ใช้เดินทางสัญจรได้อย่างเต็มที่และปลอดภัยไม่ใช่เปิดทีเดียวทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ที่ไปเยี่ยมชมไปเจอกันตรงนั้นนะครับแล้วก็นั่งกินหมูกระทะนั่งดื่มนั่งกงกันตรงนั้นทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเพราะแน่นอนอย่างที่เรารู้กันว่ากัมพูชานั้นขึ้นชื่อในเรื่องของอาชญากรรมชาวต่างชาติบางคนที่เดินทางไปเที่ยวก็อาจจะยังไม่มั่นใจแต่พอไปเห็นแบบนี้ก็เลยทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกกลัวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศและเนื้อข่าวทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ